คือเราได้ข้อมูลมาครับ เป็นเหมือนบันทึกการทดลองของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากทำรายการ Podcast
แต่แทนที่จะเอาตัวเองมานั่งอยู่หน้ากล้องใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาไม่ได้ทำแบบนั้น แต่เขาใช้ AI เนี่ยสร้างพิธีกรขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เป็นชายหญิงคู่หนึ่ง
ซึ่งประเด็นมันไม่ใช่แค่ว่าสร้างตัวละครขึ้นมาเฉยๆนะคะ แต่เบื้องหลังเนี่ยมันมีกระบวนการที่ซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเลยว่าโปรเจกต์นี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
ครับ
เขาใช้เครื่องมือ AI ตัวไหนทำอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ เรื่องนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของการสร้างคอนเทนต์
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยเริ่มจากผู้หญิงคนหนึ่งครับ อายุ 67 ปี ที่มีความฝันอยากจะมีรายการเป็นของตัวเอง
อืม
แต่สิ่งที่เขาทำมันแตกต่างจากคนอื่นโดยสิ้นเชิงเลย คือเขาสร้างพิธีกรเสมือนขึ้นมาสองคน ให้เป็นเหมือนลูกชายกับลูกสาวในจินตนาการของเขา คนหนึ่งชื่อเอกหรือไอค์
เอก
ครับ เป็นลูกชายวัย 28 ที่ตัดผมทรงลานบินดูเฉี่ยวๆหน่อย ส่วนอีกคนคืออิกหรือไอค์ลูกสาววัย 25
อีก
ใช่ครับ ถักเปียผมยาวดูน่ารัก
ชื่อเอกกับอิกนี่แบบว่ามันดูไทยๆ แล้วก็เข้าถึงง่ายดีนะคะ เหมือนเป็นชื่อเล่นของเพื่อนเราเลยอะ
จริงด้วยครับ แต่เดี๋ยวก่อน จุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ
ค่ะ
คือหน้าตาของเอกกับอิกเนี่ยไม่ได้สร้างมาจากศูนย์นะ
เอ้าเหรอคะ
แต่มันคือการเอาภาพถ่ายใบหน้าของผู้สร้างเอง ผู้หญิงวัย 67 ปีคนนั้นเลยครับ มาให้ AI แปลงโฉม
โอ้โห
จนกลายเป็นหนุ่มสาวสองคนนี้ขึ้นมา ตรงนี้ผมนี่ทึ่งมากนะ มันเหมือนการแบ่งภาคตัวเองออกมาเลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การแต่งรูปหรือใส่ฟิลเตอร์ธรรมดาธรรมดา แต่มันคือการใช้ AI ในระดับของการเปลี่ยนอัตลักษณ์เลย
เปลี่ยนอัตลักษณ์
ใช่ค่ะ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเขาใช้โมเดลที่ชื่อว่า Gemini ในการทำงานชิ้นนี้ ซึ่งการเลือกใช้ Gemini ก็น่าจะมาจากความสามารถของมันในการตีความคำสั่งที่ซับซ้อน แล้วที่สำคัญคือมันสามารถสร้างภาพคนใหม่ โดยยังคงเค้าโครงบางอย่างจากภาพต้นฉบับเอาไว้ได้ดี
อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่าลึกๆแล้วในหน้าของเอกกับอิก ก็อาจจะมีบางส่วนที่สะท้อนใบหน้าของผู้สร้างตัวจริงซ่อนอยู่
ถูกต้องค่ะ
เหมือนเป็นลายเซ็นดิจิตอลที่มองไม่เห็น แบบนี้มันไม่ใช่แค่การสร้างตัวละครแล้วนะ แต่มันคือการเกิดใหม่ในร่างดิจิตอลเลยนะเนี่ย
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการวางรากฐานที่ทรงพลังมาก เพราะมันทำให้ตัวละครพวกเนี้ยมีความเชื่อมโยงทางอารมณ์กับผู้สร้างอย่างลึกซึ้ง ในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้พวกเขามีชีวิต มีเรื่องราวเป็นของตัวเองได้สมบูรณ์เลย นี่คือขั้นตอนการสร้างตัวตนที่สำคัญที่สุดของโปรเจกต์นี้เลยค่ะ
พอเห็นภาพนิ่งของเอกกับอิคแล้ว ผมว่ามันน่าทึ่งนะ แต่ในใจก็แอบคิดต่อเลยว่า แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้คนสองคนนี้ลุกขึ้นมาจัดรายการจริง ๆ ได้
นั่นสิคะ
เพราะนี่มันแค่จุดเริ่มต้นเองใช่ไหมครับ การมีแค่รูปถ่ายมันยังไม่พอสำหรับรายการบน YouTube
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือความท้าทายด่านต่อไปเลย คือการเปลี่ยนจากภาพนิ่งไร้ชีวิต ให้กลายเป็นวิดีโอที่เคลื่อนไหวแล้วก็พูดได้ ซึ่งกระบวนการตรงเนี้ยมันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์เลยนะคะ คือใช้ AI หลาย ๆ ตัวเข้ามาช่วยกันทำงานคนละหน้าที่
เหมือนตั้งทีมงานเฉพาะกิจที่เป็น AI ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ แล้วทีมงานตัวแรกที่เข้ามาทำหน้าที่นี้คือใครครับ
ตัวแรกที่เข้ามารับช่วงต่อคือ Meta AI ค่ะ
Meta AI
ใช่ค่ะ หน้าที่ของมันก็คือรับภาพนิ่งของเอกกับอิคมา แล้วก็สร้างให้เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่มีการขยับตัวพยักหน้า ขยับปากตามเสียงพูดได้ พูดง่ายๆก็คือการเป่าลมหายใจเข้าไปในภาพนิ่งนั่นแหละค่ะ
แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะว่าคุณภาพของวิดีโอที่ AI สร้างขึ้นมาแบบนี้ มันจะดูเป็นธรรมชาติแค่ไหนครับ มันยังพอจะดูออกไหมว่าเป็น AI หรือว่าเนียนไปเลย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ในปัจจุบันเนี่ย เทคโนโลยีระดับนี้ส่วนใหญ่ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่า หุบเหวแห่งความประหลาด หรือ Uncanny Valley อยู่บ้าง
Uncanny Valley
คือมันดูคล้ายคนมาก แต่ก็ยังไม่เหมือนคนจริงๆซะทีเดียว อาจจะมีการขยับปากที่ไม่ตรงกับเสียงเป๊ะๆ หรือการแสดงอารมณ์ทางสีหน้าที่ยังดูแข็งๆอยู่บ้าง แต่สำหรับงานคอนเทนต์ที่ไม่ต้องการความสมจริงระดับภาพยนตร์เนี่ย มันก็ถือว่าใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว และเทคโนโลยีนี้ก็พัฒนาเร็วมากๆเลยค่ะ
โอเค พอจะนึกภาพออกแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีนักแสดงที่ขยับได้แล้ว ต่อไปก็ต้องมีบทให้พวกเขาพูดใช่ไหมครับ แล้วส่วนของเนื้อหารายการล่ะ เขาคิดเองทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดที่น่าสนใจค่ะ คือเขาไม่ได้เขียนสคริปต์เองทั้งหมด
อ้าว
แต่ใช้เครื่องมืออีกตัวที่ชื่อว่า Notebook LM
Notebook LM
ใช่ค่ะ ซึ่ง Notebook LM นี้เปรียบเสมือนผู้ช่วยนักวิจัยส่วนตัวเลย เราสามารถโยนข้อมูลที่เราสนใจเข้าไปให้มันได้ ไม่ว่าจะเป็นบทความ ลิงก์เว็บ หรือโน้ตต่างๆ แล้วก็สั่งให้มันช่วยสรุปประเด็น สร้างโครงเรื่อง หรือแม้กระทั่งร่างบทสนทนาโต้ตอบระหว่าง เอกกับอิคขึ้นมาได้เลย
โห เดี๋ยวนะ พอฟังถึงตรงนี้ผมเริ่มมีคำถามที่ท้าทายความคิดขึ้นมาในหัวแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ว่าถ้า AI เป็นคนสร้างภาพลักษณ์ AI เป็นคนทำให้เคลื่อนไหว แล้ว AI ก็ยังเป็นคนช่วยคิดคอนเทนต์อีก แล้วความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นหัวใจหลักของผู้สร้างตัวจริง มันอยู่ตรงไหนกันแน่ครับ หรือว่าสุดท้ายแล้วบทบาทของมนุษย์จะเหลือแค่การเป็นคนคอยป้อนคำสั่ง
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลยค่ะ และเคสของเอกกับอิคก็ให้คำตอบเรื่องนี้ได้ดีมาก สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้คือตัวอย่างที่ชัดเจนของการใช้สิ่งที่เรียกว่า AI Stack
AI Stack
ค่ะ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็เหมือนการมีทีมงานดิจิทัลที่แต่ละคนเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านมารุมทำงานให้เราคนเดียว Gemini ก็คือฝ่ายสร้างภาพลักษณ์หรือ Visual Artist
ครับ
Meta AI คือฝ่าย Animation หรือ Animator และ Notebook LM ก็คือฝ่ายเขียนบทหรือ Script Writer
โอ้โห
บทบาทของผู้สร้างในที่นี้ไม่ใช่การลงมือทำทุกอย่างเอง แต่คือการเป็นวาทยากรหรือ AI Orchestrator ค่ะ
วัทยากร AI เป็นคำที่เห็นภาพมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ
มันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะ จากเดิมที่ทักษะของผู้สร้างอาจจะเป็นการวาดรูปเก่ง ตัดต่อวิดีโอคล่อง กลายมาเป็นทักษะในการบริหารจัดการ และกำกับศิลป์ให้กับทีมงาน AI แทน
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ไม่ได้หายไปไหน แต่มันย้ายที่
ย้ายที่
ค่ะ จากการลงมือทำหรือ execution ไปสู่การวางกลยุทธ์หรือ strategy และการตัดสินใจเชิงศิลป์หรือ artistic direction เขาคือคนตัดสินใจว่าหน้าตาของเอกอิกแบบไหนถึงจะใช่ คือคนกำหนดว่าโทนเรื่องที่ NotebookLM สร้างขึ้นมามันตรงกับใจเขาไหม และสุดท้ายเขาก็ต้องนำไฟล์วิดีโอจาก Meta AI กับสคริปต์ทั้งหมดมาตัดต่อรวมกันในแอปอย่าง CapCut ให้กลายเป็นรายการที่สมบูรณ์ก่อนจะอัปโหลดขึ้น YouTube
พอฟังแบบนี้แล้วขนลุกเลยนะ มันเหมือนกับว่าบทบาทของครีเอเตอร์กำลังจะเปลี่ยนจากนักแสดงหน้ากล้อง ไปเป็นนักเชิดหุ่นดิจิทัลที่เก่งกาจมากๆคนหนึ่งเลย เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเปิดประเด็นให้เราคิดต่อได้เยอะมากเลยนะครับว่า แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่
ประเด็นแรกที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ การทลายกำแพงในการเข้าถึงการเป็นผู้สร้างค่ะ
อืม
ลองนึกภาพตามนะคะว่า แค่คนคนเดียวกับคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ตอนนี้สามารถสร้างรายการที่มีพิธีกรสองคน มีสคริปต์มีภาพเคลื่อนไหว ที่เมื่อก่อนอาจจะต้องใช้ทีมงานเล็กๆ ทีมหนึ่งเลยนะ ทั้งตากล้อง คนเขียนบทนักแสดงช่างตัดต่อ
ใช่เลย
ตอนนี้ทุกอย่างถูกย่อลงมาอยู่ที่ปลายนิ้วของผู้หญิงคนนี้คนเดียว
มันคือการ democratize เลยนะ หรือการทำให้การสร้างคอนเทนต์เป็นของทุกคนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะกับคนที่ไม่มั่นใจที่จะอยู่หน้ากล้อง หรือคนที่ขี้อายแต่มีไอเดียดีๆ มีเรื่องอยากเล่าเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ
เทคโนโลยีนี้มันเหมือนการมอบหน้ากากหรืออวตารให้พวกเขาสามารถแสดงตัวตน และความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้โดยไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะ และมันไม่ใช่แค่เรื่องของการซ่อนตัวตนเท่านั้นนะ แต่มันยังเป็นการปลดล็อกความเป็นไปได้ในการเล่าเรื่องด้วย อย่างในกรณีนี้การสร้างเอกกับอิคให้เป็นเหมือนลูกชายลูกสาว มันทำให้การเล่าเรื่องมีมิติที่น่าสนใจขึ้นทันที อาจจะมีการโต้เถียงกันระหว่างมุมมองของคนต่างวัย หรือการหยอกล้อกันแบบพี่น้องอะไรแบบนี้ค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยในจุดนั้น แต่มันก็ทำให้ผมคิดต่อไปอีกว่า ในเมื่อใครๆ ก็สร้างตัวตนเสมือนของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วเส้นแบ่งระหว่างตัวตนจริงๆ กับตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นมันจะอยู่ตรงไหน มันกำลังจะเปลี่ยนนิยามของคำว่าผู้สร้างไปอย่างถาวรเลยหรือเปล่าครับ
มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
อือหือ
ในอดีตผู้สร้างคือคนที่อยู่หน้ากล้อง ตัวตนของพวกเขากับคอนเทนต์แทบจะเป็นสิ่งเดียวกันเลย แต่ในกรณีนี้ ผู้สร้างตัวจริงคือคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด เธอคือผู้กำกับไม่ใช่นักแสดง
ผู้กำกับก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ความจริงแท้หรือ authenticity กลายเป็นสิ่งที่ซับซ้อนขึ้น เราอาจจะหลงรักตัวละครอย่างเอกกับอิค โดยที่ไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังของพวกเขาคือใคร ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อที่น่ากังวลปนกันไป
แน่นอนค่ะ ทุกเทคโนโลยีมีสองด้านเสมอ แต่มองในแง่บวก นี่คือเครื่องมือที่ทรงพลังมากสำหรับการเล่าเรื่อง และมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเอง ฉันนึกภาพตามเลยว่า ผู้สร้างคนนี้อาจจะต้องลอง generate หน้าเอกกับอิคเป็นร้อยๆ แบบเลยก็ได้ กว่าจะได้เวอร์ชั่นที่ถูกใจ
อ๋อ
มันคือกระบวนการที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์ในการเลือกเครื่องมือ และศิลป์ในการตัดสินใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่กดปุ่มเดียวจบ
โอ้โห วันนี้เราเจาะลึกกันมาไกลมากเลยนะครับ จากโปรเจกต์ส่วนตัวของผู้หญิงคนหนึ่ง มันสะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในวงการคอนเทนต์ได้เลย ถ้าอย่างนั้นก่อนจะจบการพูดคุยกัน เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งให้เห็นเป็นภาพเดียวกันดีกว่า
ได้เลยค่ะ
วันนี้เราได้แกะรอยกระบวนการสร้างพิธีกรเสมือนเอกและอิค ที่เริ่มต้นจากการที่ผู้สร้างวัย 67 ปี ใช้ AI อย่าง Gemini แปลงโฉมใบหน้าของตัวเอง ให้กลายเป็นหนุ่มสาวสองคน
จากนั้นก็นำภาพนิ่งนั้นมาทำให้มีชีวิตชีวา เคลื่อนไหวแล้วก็พูดได้ด้วย Meta AI
ครับ
แล้วก็ใช้ Notebook LM เข้ามาเป็นผู้ช่วยในการระดมสมองและสร้างสรรค์เนื้อหาของรายการ ก่อนจะนำส่วนประกอบทั้งหมดที่เหมือนจิ๊กซอว์แต่ละชิ้น มาประกอบร่างและตัดต่อเข้าด้วยกันใน CapCut จนกลายเป็นรายการ Podcast ที่สมบูรณ์
ใช่ครับ พร้อมเผยแพร่บน YouTube เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของสิ่งที่เรียกว่า AI Stack เลย
เป็นการเดินทางจากไอเดียสู่ผลงานที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ครับผม
และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้ขบคิดกันต่อ ซึ่งฉันอยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปคิดตามดูนะคะว่า เมื่อเครื่องมือในการสร้างตัวตนเสมือนกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่าย และมีประสิทธิภาพสูงขนาดนี้ เส้นแบ่งระหว่างตัวตนจริงของผู้สร้างกับตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นในโลกดิจิทัลจะเปลี่ยนไปอย่างไร และมันจะส่งผลต่อวิธีที่เราเสพและเชื่อถือคอนเทนต์ในอนาคตหรือไม่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้ทรงพลังมากครับ เพราะในอนาคตอันใกล้นี้ เราอาจจะไม่แน่ใจอีกต่อไปว่า คนที่เรากำลังดูหรือฟังอยู่นั้น มีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ และนั่นอาจจะเปลี่ยนกติกาของโลกออนไลน์ไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ